สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีสิงห์ ลีโอ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม เป็นการทำนายประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ ไพ่ที่ได้ใบที่หนึ่ง ห้าเหรียญ ใบที่สอง เก้าเหรียญ ใบที่สาม Judgment ใบที่สี่ เจ็ดเหรียญ ใบที่ห้า ห้าไม้เท้า ใบที่หก อัศวินถือถ้วย ใบที่เจ็ด The High Priestess ใบที่แปด สิบถ้วย ใบที่เก้า The Sun ใบที่สิบ เก้าไม้เท้า การเรียน การศึกษา สติปัญญาอยู่ระดับกลาง ต้องขยัน แรงผลักดันมาจากคนรอบข้าง แล้วจะประสบผลสำเร็จ ในระดับกลางๆ การเรียน การศึกษา สาขา วิชา คณะ เกี่ยวกับการเงินบัญชี บริหาร จัดการ เศรษฐศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ การขายหรือการตลาด การงาน อาชีพ เกี่ยวกับการบริหาร การจัดการ การตลาด การขาย บัญชี การเงิน สังคม เศรษฐกิจ หุ้น ลงทุน งานหรืออาชีพ นักเล่นหุ้น นักการตลาด นักบริหาร นักบัญชี นักสังคมสงเคราะห์ นักลงทุน ที่ปรึกษาด้านธุรกิจ หรือลงทุน นักบริหารโครงการ การเงิน โชคลาภ เงินมาจากการทำงานประจำ การเก็บออม ประหยัด มัธยัสถ์ ไม่ฟุ่มเฟือย เวลาไม่มีเงิน เดี๋ยวก็จะมีเงินมา แต่มาจากการทำงานเท่านั้น และไม่ควรประมาทในการใช้จ่าย ไม่มีโชคจากการเสี่ยง สุขภาพ อุบัติเหตุ การเจ็บป่วยมาจากการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อย กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น จากการทำงาน ระวังการปวดหัวหรือศีรษะ มักนอนไม่หลับเวลากลางคืน ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสดจะพบรักกับคนที่หน้าตาดี มีเสน่ห์ น่ารัก อายุใกล้เคียงกัน เป็นบุญและกรรมที่นำพามาเจอกัน แต่ยังไม่ถึงขั้นได้คบ อยู่ระหว่างการเริ่ม คนมีรัก มีครอบครัว มีความสุขดี รักกันดี อบอุ่น